Lost track of the forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea that my heart is gone vacant. And everybody who was close to me all stayed on dry land. So now I'm driving back on Interstate West, I just gotta feel something.
สวัสดีครับนี่พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับวันนี้ Wongautocar อยู่กับนี่เลย ว้าว เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นการ custom ครับให้มันเป็นรถบ้านนั่นเองครับผมซึ่งคนรู้จักผมนะครับเรียกได้ว่าลูกค้าก็ว่าได้นะครับเขา อยากจะมีรถแบบนี้สักคันหนึ่งแล้วเขาก็ทำฝันเป็นจริงแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันว่าคันนี้เนี่ยจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับเหมาะสำหรับใครมีอะไรที่ ตอบโจทย์ในการเดินทางในการออกท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนะครับไปรับชมกันได้เลยนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเจ้ารถบ้านเคลื่อนที่นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเขาใช้ของตัวรถยนต์ Toyota นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับดัดแปลงโดยการใช้ของค่าย Carryboy Motorhome เห็นไหม ก็คือที่จริงเนี่ยทาง Carryboy นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับคือเขามีให้เลือกครับอันนี้ผมสอบถามกับทางเจ้าของรถมานะครับก็คือมันจะมี ไม่ว่าจะเป็น Mitsu Ford หรือ Toyota เนี่ยเขาทำได้แบบนี้เลยนะครับแล้วมันดูแบบบิ้วเนียนมากนะคือดูไม่ออกอะว่ามันเป็นรถกระบะหัวเดี่ยวมาก่อนนะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Hilux Revo ครับผมตัว 2.8 หัวเดี่ยวเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ มาเราพามาดูทีละส่วนเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับที่ผมว่าน่าจะมีการติดเพิ่มนะครับก็คือตัวชุดกันชนด้านหน้าตรงนี้นะOutlander นะครับแล้วก็มีไฟเป็นไฟ fog lamp แยกนะครับส่องสว่างตอนคืนโหยหุ้ม เหล็กทั้งดุ้นเลยนะ นี่แล้วก็กล้องหน้าที่เขาต่อสายเพิ่มออกมานะครับ บิ้วมาโคตรเนียนเนียนมาก นี่อันนี้ คือเขาใส่ใจมากๆเลยครับในการที่ custom ตัวรถเนี่ยให้มันดูดีแล้วก็ดูลงตัวแบบนี้นะฮะเห็นปะ fog lamp เอยนี่แต่ตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับพวกนี้มันเปลี่ยนทีหลังได้นะครับแล้วก็ที่ ผมเพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เขาเอาไว้นอนนะครับมันจะยื่นออกมาตรงนี้เนาะ นี่เขียนเลยครับว่า Carryboy Motorhome นะครับสีมันแทบจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือตัวกระจกมองข้างครับเพื่อนๆดูไซส์กับกำปั้นกับมือผมดิโคตรใหญ่ <laughs> เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีความ ยื่นออกมาครับเพื่อนๆเห็นไหมมันยื่นออกมานะทำให้เวลาเราเห็นทัศนวิสัยด้านข้างเนี่ยมันอาจจะต้องมากกว่าเดิมแล้วก็ดูใหญ่กว่าเดิมครับเวลาเขาขับขี่ไปเนี่ยมันจะได้ดูปลอดภัยนะครับแต่ว่านี่เป็นกระจก2ระดับแบบนี้นะทั้งซ้ายและขวาคือเปลี่ยนมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีชุดกันสาดครับ ที่เพิ่มขึ้นมาพวกนี้เขายาซิลิโคนมานี้เนียนๆแบบนี้เลยนะ บันไดอันนี้ก็เป็นชุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ล้ออันนี้ล้อผมว่าน่าก็เปลี่ยนใหม่หมดนะ ล้อเนี่ยก็ตัวนี้จะได้ Bridgestone Dueler นะครับ AT แล้วก็ Mac เอยอะไรเอยเปลี่ยนเป็นขนาด 245/70 R16 นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเอยอะไรเอยเนี่ยผมเห็นปะเขามีการใส่ซับ มาใหม่หมดเลยนะ ของตัวนี้เนี่ย ใส่ Profender นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนั้นนะ น่าจะ support การขับขี่พอสมควรนะครับว่าจะเป็นช่วงโช้คระบบการสะเทือนหรือระบบอะไรก็ตามเนี่ยปรับเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับว้าว โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงกระจกมองข้างใช่ไหมผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มี blind spot ก็จริงนะแต่เพื่อนดูดิ มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับว้าวเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากๆเลยนะ ฮะเราให้ดูด้านข้างเต็มๆว่าเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหม โคตรใหญ่ ใส่เต็มพื้นที่รายละเอียดของตัวรถได้ดีมากๆเลยนะครับ ยางหลังล่ะเป็นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นล้อกระทะนะครับเป็น Dueler เหมือนเดิมนะแล้วก็ขนาด 245/70 R16 sizing เดียวกันกับทางด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเขียนแปะสติกเกอร์ไว้หมดเลยครับว่าช่องอะไรบ้างนี่ช่องเติมน้ำไว้ใช้นะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของ นี่ exterior shower นะครับ แยกเขียนไว้หมดเลยนะแล้วก็ด้านล่างครับมันจะมีก๊อกไว้เติมนะครับมีการเดินท่อมีการอะไร ครบทั้งหมดแบบนี้นะครับแต่ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเปลี่ยนเห็นไหม เพื่อนดูดิใส่ Profender ปรับเปลี่ยนมาแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่ด้านหลังมีให้ตามปกตินะ โอ้โหโคตรโคตรเท่ แล้วก็มีม่านด้วยนะน่าจะเป็นตัวจอหรืออะไรสักอย่างนะครับพอดีเจ้าของรถไม่อยู่นะเขาทิ้งกุญแจไว้ให้เราแล้วก็อ่ะรีวิวได้เลย <laughs> ส่วนนี้เป็นมือจับสำหรับขึ้นรถนะครับผมมีบิ้วมีอะไรมานะฮะนี่ แล้วก็ มีตัวบันไดครับที่เขาซ่อนไว้อยู่ตัวนี้เนี่ย จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นรถนะมันจะเป็นอัตโนมัติครับเลื่อนลงมา อ๋อ มีแผ่นกันโคลนด้านหลังนะครับ Carry Boy แล้วก็ถ้าเราจะขึ้นรถเนี่ย นี่ เห็นปะ มีสไลด์บันไดตรงนี้นะฮะ ตัวประตูนะครับผมก็จะใช้กุญแจแบบนี้นะคือเราพกแค่2พวงแค่นั้นนะฮะ ปึ๊บเราก็เปิด นี่ แบบนี้นะครับเห็นได้ว่า ประตูค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าการจับขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอน พร้อมกับตรงนี้เขาก็มีบิวถังขยะมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีม่านมาให้ด้วยนะ เป็นม่านมือนะครับ เฮ้ยนี่คือโคตรเท่เลย แล้วก็มีไฟส่องสว่าง LED ด้านบนมาให้เวลาเราใช้ในตอนกลางคืนนะ คือเท่าที่ผมสอบถามมาเนี่ย เขาบอกว่าตัวรถเนี่ย มันจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ทางด้านบนด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา รถมันสูงมากนะ สูงมากจริงๆนะครับ แล้วเรามองไม่เห็นด้านบนแน่นอน คือมันจะมีโซลาร์เซลล์ด้านบน รถสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เขามีการติด แบตเตอรี่เสริมด้วยนะ แล้วก็หมุนเวียนกับพลังงานโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ สามารถอยู่ได้โดยของตัวมันเนี่ย แล้วก็เปิดแอร์ 24 นะครับ อยู่ได้ทั้งหมด 4 วันเต็มๆ ว้าว ว้าวเลยนะครับ นี่แล้วก็เราให้ดูด้านหลังก่อนเต็มๆว่าเป็นอย่างไร โคตรเท่ มีบันไดสไลด์ที่สำหรับปีนขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เพราะว่าตัวรถมันสูงมากจริงๆนะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม แล้วก็เป็นหน้าต่างสำหรับเปิดรับอากาศเนาะ แล้วก็จะมีกล้องที่ไว้สำหรับมองทางด้านหลังครับ แทนกระจกมองหลังนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บพวกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นตรงช่องนี้ครับ เป็นช่องที่เสียบตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น CHAdeMO นี่เป็นหัวแบบนี้นะ นี่คือเจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็บิวต่างๆมาโคตรเนียนนะครับ ไฟดีไซน์แบบใหม่เหมือนแบบรถบรรทุกนะ เป็น LED ทางด้านหลังนะครับ โอ้โห โคตรเท่เลย นี่แล้วก็เป็นกล่องเก็บของทางด้านหลังนะฮะ แล้วก็มีไฟทางด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งจุดเป็นไฟสำหรับส่องกลางคืน แล้วก็โอ้โหช่วงล่าง โอ้โห ช่วงล่าง โคตรเดือด ทางด้านฝั่งคนขับขี่นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บแบตเตอรี่สำรองเพิ่มเติมนะครับ1จุด แล้วก็ตรงนี้จะช่องเก็บสิ่งปฏิกูลถ้ารถบ้านเนี่ยก็จะมีพวกเกี่ยวกับเวลาเราเข้าห้องน้ำเพราะว่าตรงส่วนทางด้าน แก้มด้านขวาของตัวรถนะครับจะเป็นห้องน้ำก่อนที่เราจะพาไปดูข้างในนะเราพามาดู ผู้ขับขี่ก่อน นี่ก็ปกติครับที่ Toyota เขามีให้นะ เป็นกุญแจเสียบนะครับผมแล้วก็ตอนนี้รถไม่ได้สตาร์ทครับแต่เพื่อนๆเห็นไหมแอร์ติดอยู่นะ เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีโหมด Eco Power นี่จอก็เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวขอดูซิจอเป็นแบบไหน คือมันสามารถดูกล้อง360องศาได้ว้าวมันเป็นจอ Android นะครับนี่เห็นปะ มีจำลองมิติของตัวรถนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยอาจจะเป็นเอาผาด <laughs> อันนี้ดีครับทำให้เราเห็นเวลาขับขี่เห็นปะมี top view นะครับผมแล้วก็มีด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยผมว่า work ครับ นี่ เห็นปะ ดูได้ทุกส่วนนะครับ จอ touch screen โคตรเร็ว เห็นปะอันนี้ work มากๆนะครับ โอเค เราหันมาให้ดูการบิวภายในเป็นไงบ้าง ดีงามนะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีช่องสำหรับ Connect คุยกันระหว่างผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ผู้นั่งตอนหน้านะ โอเคไปเราพาไปดูด้านหลังกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนชึบ อึ๊บ โอ้โห อันเนี้ยอาจจะต้อง เปลี่ยนมุมกล้องก็ได้นะ ที่เพื่อนๆได้ยินนะครับจะเป็นเสียงแอร์นะครับนี่เราให้ดู ตรงนี้จะเป็นแอร์ด้านหลังนะครับที่เขาปรับอุณหภูมิไว้ 26 องศาแล้วก็แอร์โคตรฉ่ำเลยขึ้นมานี่เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเล็กๆของที่เป็น USB นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นปลั๊กสามตานะฮะแล้วก็ที่ผมบอกครับประตูเนี่ยมันเป็นโช้คนะครับ1ต้นแล้วก็สามารถเลื่อนตรงนี้ครับเป็นม่านบังได้ นี่เห็นไหม เพื่อความ privacy นะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆจะลงรถเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดตรงนี้สลักออกเท่านั้นเองง่ายมากๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง นี่ครับทางด้านหลังก็จะมีดูด้านหลังตรงนี้ได้นะมีที่สำหรับตรงนี้ใส่น้ำแข็งนะเป็นที่ล้างมือนะครับมีมาให้ด้วยเป็นก๊อกบิวเนียนๆเลยนะแล้วก็ทางด้านบนครับมีปลั๊กเสียบมีอะไรให้ คือรถคันนี้ปลั๊กเยอะมากนะฮะแล้วก็มีที่ปิดม่านตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ โอ้โหอิสระเยอะแยะไปหมดเป็นไง แล้วก็ตู้ตรงนี้ครับบิวมาเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรได้เนาะแล้วก็ ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักบิวโคตรเจ๋งเลย กดปุ๊บแล้วเนียนๆแบบนี้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น ห้องน้ำครับ กดตรงนี้ก็เด้งออกมา เพื่อนๆดูการออกแบบดี มันเรียกได้ว่าแทบจะพอดีเป๊ะเลยนะแล้วก็ข้างในครับเขามีการบิวกระจกทำให้ตัวห้องน้ำเนี่ยมันดูไม่แคบครับ เห็นไหม อาบน้ำได้ด้วยนะ มีที่ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะฮะแล้วก็ที่วางขวดน้ำอะไรมีชักโครกเป็นของยี่ห้อโดเมติกแบบนี้นะ เป็นกระจกหนึ่งฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งนะฮะ มีม่านบังแบบนี้ด้วยนะโอ้โห โคตรสุดโคตรสุด นี่ โอเคถัดมาก็จะเป็นพวกปลั๊กสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวทีวีมันจะเป็นการบิวนะครับสามารถยกลอยได้นะฮะ ไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็น ว้าว แล้วก็มีลำโพงพกพาเนาะเบาะที่จริงเนี่ยเบาะผู้ขับขี่เขาก็บิวมาเป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะครับมีโต๊ะอาหารที่สามารถปรับ ระดับได้นะครับแล้วก็มีช่องวางข้างล่างเล็กๆน้อยๆมีตัวปรับเบาะเนี่ยให้มันเป็นเตียงนอนได้นะครับปึ๊บ นี่แบบนี้ก็ได้นะมีม่านตรงนี้ครับที่สามารถแบบเปิดปิดได้แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมรถมันไม่ได้ถูกสตาร์ทอะไรนะครับเป็นการ connect เนี่ยเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งคุยกันกับคนที่ขับรถหรือว่าคนที่นั่งอยู่ทางด้านหน้าได้นั่นเองครับผมส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีนอนทางด้านบนแบบนี้ครับแล้วก็มีตัวมองดูดาวที่สามารถเปิดเพื่อรับอากาศได้ด้วยนะ โหไอตัวข้างบนเนี่ยคือใหญ่เลยนะฮะ มีไฟให้ทางด้านบนนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะเผื่อที่อยากจะอ่านหนังสือในตอนคืนนะคือวัสดุต่างๆเนี่ยเขาบิ้วมาเนียนมากเลยนะ เห็นปะตรงเนี้ยมันจะเป็น เหมือนคล้ายๆหนัง PU ครับเหมือนเบาะรถยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทางด้านบนเนี่ยเป็นเบาะนิ่มๆนี่ รีโมททีวีจะเห็นได้ว่าเขาใช้กันจริงๆนะ <laughs> โอเคแล้วก็ทางด้านบนครับอันนี้จะเหมือน เวลาบนเครื่องบินครับเขาจะเก็บพวกฟูกพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่องแอร์นะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3ช่องแล้วก็ตรงนี้หน้าต่างมีม่านปิดแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำที่วางของเอ่ยอะไรเอ่ย support ทั้งหมดปุ่มสวิตช์เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ครับเขาก็แยกหมดเลยว่าดาวไลท์ สวิตช์ปรับเก้าอี้โอ้มีสวิตช์ปรับเก้าอี้ด้วย ดูดิ โอ้ยเลื่อนได้โคตรเยอะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่เห็นป่ะมีมอเตอร์อยู่ข้างล่างนะครับเลื่อนได้เยอะมาก โอ้โห นะฮะโอ้โหรายละเอียดของตัวรถโคตรเยอะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะมี ที่ปรับเก้าอี้สามารถปรับนอนได้อีกส่วนหนึ่งนะ โคตรเยอะเยอะมากจริงแล้วฝั่งนี้มีตู้อีกโอ้โห โอ้โห แล้วก็มีไฟด้านบนครับคือบิวมาเนียนมากนะครับการดีไซน์การบิวของเขาเนี่ยคือเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยครับ ค่อนข้างชอบนะ เรียกได้ว่า เป็นอีกครั้งนะฮะที่เราได้มารีวิวอะไรใหม่ๆนะแล้วก็ผมมองว่าคือเจ้าของรถเนี่ยเขาชอบท่องเที่ยวครับแต่ว่าด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วแล้วก็อยากที่จะมีรถสักหนึ่งคันที่ ไปไหนมาไหนไปด้วยกันคู่แฟนนะฮะแล้วก็ เดินทางเหนื่อยไหนพักนอนนั่นก็นอนบนรถได้แบบนี้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับตัวรถคันนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่สำรองแล้วก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ชาร์จทั้งหมด4วันเต็มๆนะครับเปิดแอร์25องศาแบบนี้นะโอ้โหเรียกได้ว่า โคตรสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ Wongautocar รีวิวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางเจ้าของรถนะครับที่เป็นลูกค้าผมนะให้เรามารีวิวกัน ดีๆแบบนี้เลยนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมมีโอกาสเนี่ยอยากให้คือมันเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนนะครับที่อยากได้มีรถบ้านแบบนี้เดินทางไปไหนมีครอบครัวอยากที่จะแบบ มีความสุขแบบนี้นั่นเองครับผมในวันนี้ Wongautocar ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆขอขอบคุณลูกค้านะครับ ไปแล้วดีกว่านะโหย มาดูด้วยตัวเองแล้วเต็มอิ่มมากๆเลยครับวันนี้ Wongautocar ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย